สวัสดีครับ ผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงว่าจะจ้ามาแล้วครับบ่าวเต๋อ เลาะเซาะแซบนะครับ มาอยู่ในหัวในสวนคือเราครับพี่น้องครับ บรรยากาศที่เดิมนะครับ หลังกอไผ่ของเรานี่แหละ นะใครจะไปใครจะมานะครับ ใครจะว่าใครจะอะไรก็ตามนะครับ ชีวิตของเราต้องเดินต่อไปดำเนินต่อไปนะครับ ก็หาเช้ากินเช้า หาเที่ยงกินเที่ยง หาเย็นกินเย็นนะครับ หรือหาเช้ากินค่ำเหมือนใครบางคนที่เป็นอยู่ก็ว่ากันไป แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องกินนะครับ ต้องกินต้องอยู่นี่แหละนะ ครอบครัวของบ่าวเต๋อนะครับเลาะเซาะแซบก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านนะด้วยการ ทำเมนูอาหารนะครับ อร่อยๆมาฝากมาต้อนกันนะครับ นี่เลยฮะ เมนูนี้นะครับบ่าวเต๋อนะครับ ขอเสนอ นะครับ ก้อยหอยนะครับพี่น้องครับก้อยหอยนะครับ ขอเสนอเลยก้อยหอยนะฮะ แซ่บๆนะครับ เป็นหอยเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่นะครับนี่ อันนี้เราก็ไปซื้อมาจากตลาดนะครับ พูดตรงๆเลยนะครับ เพราะว่าไปเก็บไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับ หาไม่ได้แล้ว มาเสร็จปุ๊บเราก็ต้มให้สุกนะครับ ผ่าให้พอดีคำเล็กๆนะฮะ ผ่าแล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับ ต้มให้สุก แล้วก็เตรียมเครื่องนะครับ เครื่องปรุงก็มีผักหอม นะครับ หอมหัวหอมนะครับ ต้นหอม หอมชี พริก ตะไคร้นะครับ นี่เครื่องปรุงอีสานนะครับ ขาดบ่ได้แม่นข้าวคั่วนะครับ พี่น้องข้าวคั่ว พริกคั่วนะครับพริกคั่ว ก็นัวนะฮะนัวเด้อนะครับ ผงชูรสนะ ผักกินกับครับพี่น้องขาดบ่ได้นะครับบักเขือแน่ผักซี่แน่ผักสลัดแน่นะครับ แนวกินกับ แล้วแต่มักเด้อเห็นว่าก็ได้นะครับ เอาบัดนี้เขาสิเริ่มปรุงได้บัดนี้พี่น้อง โดยกระบวนการของการปรุงนะครับ นี่หม้อนะครับ เตรียมหม้อมานะครับ เป็นหม้ออย่างดีนะครับ จากร้านสุชาติสโตร์นะฮะ หม้ออย่างดีเลยซื้อมา หลายปีแล้วก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ เริ่มต้นจากการเอาหอยลงนะครับ หอย นะครับเทลงไป นะครับพี่น้องหอยลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามะนาวเข้าไป ช่วย มะนาวครับพี่น้อง บีบมะนาวครับพี่น้อง ใส่อีกสองหน่วยสักหน่วยหนึ่งแล้วนะครับนี่ มะนาวพี่น้อง มันรสจัดๆจังหน่อย มะนาวลงไปนะครับ พริกข้าวคั่ว
พริกข้าวคั่ว ผงชูรส
ข้าวคั่วนะครับนี่ครับพี่น้องข้าวคั่ว ถ้วยหนึ่งช้อนหนึ่งเนาะ
ช้อนหนึ่ง
นี่ครับข้าวคั่ว ครับ พริก นี่ครับพี่น้องพริก นี่ใส่สมีซะก่อน ได้มักเผ็ด ค่อยไปเพิ่มเอานะครับ
ชูรส
นัวนะครับนัวเด้อ ในการบัดนี้พี่น้องคนซะก่อนเนาะ
น้ำปลา
เฮ้น้ำปลาบ่
น้ำปลาปลาแดกใส่ให้ครบทุกอย่างให้คนทีเดียว
โอ้ เกือบเนาะ น้ำปลา
พอ
นัว
น้ำปลาแดกนิดนึง
ปลาแดก
พอดีแบบให้มัน
หอมดอง
จวดมันจวด
พอเนาะ
โอเค
เนาะ ขลุ่นบ่
ผักที่เตรียมไว้ลงไป
นี่บ่
แม่น
โอ้ นี่ครับพี่น้อง นี่ พริกบักพายครบเลยนี่
บักพายเป็นยังไง
ฮะ คือมันบ่ได้อยู่ซื่อๆบ่ได้พริกซื่อๆนะครับบักพาย น้ำลายเหยอีก
ผู้ฟังบ่ฮู้ว่าสิไปถามหาบักพายซื้อได้ที่ไหนคะบัดนี้ไปอีกล่ะ
หาซื้อบักพายอีกเนาะ
เอาคนบาดนี้
คนนี่แบบพี่น้องนี่
มนุษย์ครับ
อย่างนี้เรากำลังทำขั้นตอนมนุษย์อยู่ คนนะ โอ้ยกินเนาะ กินอันข้าวคั่วก็หอมนะครับพี่น้องกินข้าวคั่วก็หอม กินหมักพริก นะครับกินแน่กิน น้ำปลานะครับเนาะ กินหมักนาวนะครับเนาะ
เสียดายครับบ่ได้ไปเฮ็ดอยู่ใต้กกไม้เอามดแดงใส่
คุบเบียร์บักนวมเอาบัก ทางแดงมาคุใส่รถเนาะ
เออ เที่ยวหน้าเที่ยวหน้า
แล้วเลยนี่พี่น้องเอ้ยนี่แล้วเลยนี่เข้ากันแล้ว
ซิม
ซิมมานี่เอายกขึ้นมากล้องเลย
อึบ
ซิม นี่คำใหญ่ๆ แซ่บนะครับพี่น้อง แล้วล่ะ พาไปกินตัวข้าวเหนียวร้อนๆนะครับอย่าลืมนะครับเด้อพี่น้องนะ อยู่บ้านอยู่ซองก็เฮ็ดกินได้ ไปตลาดก็ซื้อของมาไว้นะครับ ไปอาทิตย์นึง เทื่อนึงก็ได้นะครับซื้อมาไว้ ทำเฮ็ดกินบัดเฮาบ่ต้องออกไปข้างนอก ให้มันวุ่นวาย ค่าใช้จ่ายกันหน่อย หาลดต้นทุนลงนะครับกินได้ทั้งครอบครัว นี่หม้อนึงกินเบิด 4-5 คนหมดเลย กับหลายอย่างผสมปนเปกันไปว่า ข้าบักหอย เอ้า ก่อนสิไปก็ได้ อย่าลืมนะครับเด้อนี่ บองเดอนะครับพี่น้องขอฝากหน่อยนะครับบ่าวเต๋อขอฝากบองเดอ แจ่วบองรสแซ่บนะครับของครัวเลาะเซาะแซบของเรานะครับ โดยตู่อินดี้นะครับมาเป็นผู้ประกอบและปรุงนะครับบองเดอแซ่บนะครับแซ่บถึงผัวนัวถึงเมีย ต้องบองเดอ นะครับปลาแดกบองพี่น้อง นะสนใจทักมานะครับจากสิ่งแบบใดยังบ่ทันได้ตั้งหลักอยู่ นะ ไปกินหอยให้มันเด้อ อันสองหน่วยอยู่ในแข้วนี่จักสิเบิดตอนไหนดอก ยำเลียไปเลียมาอยู่นี่ นะแซ่บ ซิมอีกซุบ่นะครับ เอาไปกินข้าวซะก่อนพี่น้องครับอยู่ดีกินแซ่บอยู่แจบกินนัวเด้อบัดที่นี่ พี่น้องสิไปสิมาสิไปไส นะครับ ไก่ขึ้นแนวกินนะครับจากเลาะเซาะแซบ อย่าลืมกด Subscribe นะครับใส่กระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการติดตาม นะเพื่อวิดีโอใหม่ๆหรือว่าคลิปอาหารแซ่บๆนะโดนๆนะครับจะได้กินจะได้เห็นก่อนใคร จะได้แซ่บก่อนใครนะครับที่ครัวเลาะเซาะแซบของเรานะครับขอฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ด้วย เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเฮาเนี่ยเด้อครับเด้อ ครัวเลาะเซาะแซบนั่นเองนะครับบ่าวเต๋อและน้องๆนะครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกคนนะครับขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้นะครับอยู่ดีกินแซ่บนะอยู่แจบกินนัว สุขสำบายดีสุผู้สุคนนะครับเด้อเปิดอาดลาดสวัสดีครับปะโลงโปงเปง
จั่ว
จวด โอ้ซิมสุกันเด้อพี่น้องเอ้ย กินนี่สุกันได้นี่ บ่าวเต๋อขออนุญาตกินนี่สุกันเบื้องหลังการถ่ายทำครับพี่น้อง ได้หอยเนาะ ได้หอยมาคำใหญ่ๆ ลักกินก่อน ยันพ่อเห็น ผัก แซ่บยังวะ ไปเฮ็ดกินโลด ไปพ้อกันใหม่ส่ำนี้ละลักกินครับ